อ่าสวัสดีครับ อีกครั้งนะครับ เป็นบทที่สองเรื่องจำนวนจริงจำนวนจริง อ่านักเรียนกลับไปดู ตอนต้นเซตนะครับ ซึ่งครูทบทวนไปแล้ว ว่าจำนวนจริงประกอบไปด้วยจำนวนตรรกยะอตรรกยะเป็นยังไงบ้างนะครับ พอนักเรียนไปดูแล้วอ่าเดี๋ยวครูทำแบบหัดด้านนี้ให้ดูเลย นะครับ นี่ เขาบอกว่า ให้เราบอกว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนอะไรตรรกยะอตรรกยะนะครับ อันแรกช่องแรกหายไป ช่องแรกหายไปตัวนี้น่าจะเป็น จำนวนเต็มบวก นะครับจำนวนเต็มบวก นะครับ ลบสามเป็นจำนวนเต็มเต็มลบ ตรรกยะจำนวนจริงมีในข้อสอบนะครับแน่นอน เศษส่วนห้าส่วนสองเป็นจำนวนตรรกยะกับจำนวนจริง สี่เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนนับนะครับจำนวนเต็ม จำนวนตรรกยะจำนวนจริง ลบสองส่วนสามเป็นเศษส่วนเศษส่วนเป็นตรรกยะกับจำนวนจริง รากที่สองของลบสองตัวนี้หาค่าไม่ได้นะครับหาค่าไม่ได้อ่ะครูข้ามไปก่อนนะครับ อ่าไม่มีเลยโอเค นะครับ ศูนย์เป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนตรรกยะเป็นจำนวนจริง พายตรรกยะกับจำนวนจริง สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก อันนี้เป็นทศนิยมซ้ำนะครับซ้ำอะไรเอ่ย ซ้ำศูนย์เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนจริง จำนวนตรรกยะด้วยนะครับ ต่อมา ห้าจุดสี่หนึ่งสองสองสอง สอง ซ้ำเมื่อสองซ้ำก็เป็นตรรกยะครับ แล้วก็เป็นจำนวนจริง อ่าต่อมารากที่สามของลบแปด รากที่สามของลบแปดนะครับอ่า มันคืออะไรเอ่ยก็คือใครยกกำลังสามหรือคูณกันสามตัวได้ลบแปดก็คือลบสองนั่นเอง วันเมื่อเป็นลบสองก็ต้องเป็นเต็มลบครับตรรกยะจำนวนจริง ต่อมา สองจุดหนึ่งสามห้าสี่ ไม่ซ้ำเลยนะครับเนี่ยมีจุดสามจุดไม่ซ้ำเลย เมื่อไม่ซ้ำเลยก็เป็นตรรกยะกับจำนวนจริง หนึ่งจุดเก้าเก้าเก้า อันนี้เก้าซ้ำนะครับเมื่อเก้าซ้ำก็เป็นจำนวนตรรกยะกับจำนวนจริง อ๋ออ๋ออ๋อข้อสิบเอ็ดอ่ะครูเขียนผิดขอโทษ ต้องเป็นอตรรกยะนะครับอตรรกยะอ่าครู เขียนผิดเฉย อ่ะโอเคข้อสิบสามครับ รูทเก้าอันนี้ได้สาม สามลบหนึ่งเหลือสองมันเป็นเต็มบวก จำนวนนับนะครับจำนวนเต็ม ตรรกยะจำนวนจริง ยี่สิบสองส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนนะครับเป็นตรรกยะจำนวนจริง รูทห้ารากที่สองของห้าเป็นอตรรกยะกับจำนวน จริงข้อสิบหกนะครับรากที่สี่ของลบหนึ่งไม่มีใครยกกำลังสี่แล้วได้ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่จำนวนจริงนะครับ อ่ามันจะเป็นจำนวนอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ต่อมาข้อที่สอง จงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จ อ่าข้อหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเค นักเรียนสังเกตนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซ้ำ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซ้ำ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง อันนี้เราเรียกว่าทศนิยมซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นตรรกยะถูก นะครับ ข้อสองครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็เป็นทศนิยมซ้ำ เรียกว่าจำนวนตรรกยะถูกครับ ต่อมา ข้อสามครับ เจ็ดหก เจ็ดหกหก เจ็ดหกหกหก อ้าว ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ แล้วก็จุดจุดจุดก็คือไม่รู้จบ เมื่อไม่ซ้ำและไม่รู้จบเป็นจำนวนอตรรกยะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนตรรกยะเลยผิดครับ ต่อมา ศูนย์จุดห้าเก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 ้า เป็นทศนิยมซ้ำครับ เป็นตรรกยะ ศูนย์เป็นจำนวนจริงไหม เป็น จำนวนที่เขียนได้ในรูปทศนิยมซ้ำ ซ้ำต้องเป็นนะครับ ต้องเป็นจำนวนตรรกยะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ต่อมา ข้อที่สองของ อืม ตัวนี้ผิดครับ เพราะต้องออกมาเนี่ยจะติดค่าสัมบูรณ์ ซึ่งออกมาจากรากที่สองต้องเป็นบวกเสมอ รากที่คู่ออกมาต้องเป็นบวกเสมอ นะครับ ข้อนี้ผิดตรงนี้นะครับ นี่มาดูระบบจำนวนจริงนะครับ ก่อนที่จะดูสมบัติเกี่ยวกับการบวกกับการคูณนะครับ อันนี้เราเรียกว่าสมบัติการบวกการคูณ ครูจะต้องทบทวนเรื่อง มันมีสมบัติของจำนวนจริงนักเรียนอีกอันหนึ่งนะครับ นี่อันนี้สมบัติการเท่ากันของจำนวนจริงก่อน นะครับ แสดงว่าอาจารย์ก็ทำตกไป หนึ่ง ถ้า A B C เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ สมบัติแรกที่เราต้องรู้จักเลยสะท้อนตัวมันเองเท่ากับตัวมันเองเรียกว่าสะท้อน นะครับ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A มีสองตัวเท่ากัน เรียกว่าสมมาตร ถ้า A เท่ากับ B บังเอิญ B ไปเท่ากับ C แล้วตัด B ทิ้งนะครับ เรียกว่าถ่ายทอด สมบัติข้อที่สี่นะครับ สมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ก็คือถ้าเอา C บวกก็ต้องบวกเข้าทั้งสองข้างเนี่ย นะครับ สมบัติข้อที่ห้า เปลี่ยนจากการบวกเป็นการอะไรครับ เขียนติดกันอย่างนี้คือการคูณ นะครับ ก่อนที่จะไปดูสมบัติการบวกกับการคูณ นักเรียนต้องรู้จักสมบัติการเท่ากันของจำนวนจริงก่อน นะครับ ตกไปนิดนึงนะ มีสอง สี่ ห้าอัน นะครับ สี่ ห้า สมบัติจำให้ได้นะครับ สะท้อน สมมาตรถ่ายทอด บวก คูณ นี้เรากลับมาดูนะครับ กลับมาดูในเรื่องของสมบัติของจำนวนจริง เกี่ยวกับการบวกและการคูณนะครับ อืม อันนี้ตั้งใจดูนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวครูขึ้นเป็นวิดีโอใหม่ดีกว่านะครับ จะได้ยาวนิดนึง โอเค